สวัสดีครับมาพบกับช่องเราเหมือนเดิมครับรถน้ำซิ่งชลบุรีนายต้นครับผมวันนี้เราจะมารีวิวงานทาสีวันนี้เป็นงาน maintenance รถนะครับ คือรถเราเป็นรถน้ำใช่ไหมครับบริเวณด้านบนแท้งเนี่ย มันจะมีพวกสนิมที่ไม่แบบที่ขึ้นตามระยะเวลาการใช้งานวันนี้เราจะมา service กันเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผม ครับผมวันนี้โอ้โห ครับ เราใช้สีของโจตันนะครับตัวนี้เป็นเพสการ์ด อีนาเมลสีฟ้าสวยๆนะครับสีฟ้าเอาไว้ทาในแท้งน้ำทาบนแท้งบริเวณด้านบนอะไรเงี้ยครับโอ้ยตัวนี้ ค่อนข้างดีครับ หัวเชื้อแห้งเร็วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนแท้งกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้เรามาทาสีรถคันนี้ครับเป็น UD 370นะครับตัวนี้เป็นรถ10ล้อ ก็ใช้งานมานานแล้วเรา ต้องแมนเทนแนนกันหน่อยครับผม ก็สีข้างบนมันค่อนข้างแบบมีสนิมแล้วครับ ก็ให้ ทีมงานของเราเองเป็นทีมงานนำเฮงครับเดี๋ยวเราไปชมกันข้างบนตอนนี้เราอยู่ด้านบนแท้งแล้วโอ้โห ทีมงานเราคุณภาพจริงๆครับทาแบบ เนียนมากสีฟ้าน้ำทะเลเลย ตรงนี้โอ้ยตรงนู้นหน่อยครับตรงนู้นหน่อยดูแลให้ผมหน่อยครับ ค่อนข้างดีครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับถ้าเราว่างนะติดต่อมาล่วงหน้าหน่อย โทรที่เบอร์ 087-744-5530 ครับ เอาเข้ามาได้ที่ช็อปนำเฮงครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานแบบเก็บสีให้ครับเนียนๆเลย โอเค
Minha vida bandida é o que elas querem. A adrenalina de viver intensamente, cortando o asfalto na XRE. Sonho de bandido é viver
ครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องรถน้ำซิ่งชลบุรีนายต้นด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ